เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมี่เป็นคนที่ใช้เงินมี่รู้ตัวเองดีนะว่าเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากๆ ดังนั้นบางทีเนี่ยเราอะไม่ได้ดูว่าเงินในอนาคตมี่มีความรู้สึกว่าฟื้นเร็วขึ้น แต่เราไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนมี่มีความรู้สึกเราเหนื่อยเหนื่อยเร็วขึ้น ไม่อยากคุยกับใครเลย เรามีความรู้สึกเราเคยเปิดแล้วล่ะเราเคยเปิดโอกาสให้หลายๆคนอะไรเงี้ยแต่พอเราเปิดแล้วเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากคืนนี้ไปก็ก้าวสู่ปีใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าเป็นอะไรที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมี่มีความรู้สึกว่าผ่านไปอย่างรวดเร็วมี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่มี่ทำอะไรเยอะมากเลยนะแต่จะบอกว่าก่อนหน้านั้นอะเราทำมากกว่านั้นเราทำมาแล้วค่อนข้างจะเหนื่อยมี่มีความรู้สึกว่าปีก่อนๆหน้าเนี่ยมี่เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยแต่ปีเนี้ยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมี่มีความรู้สึกว่าเหมือนเราอะรีแลกซ์มากขึ้นแล้วเหมือนตัวเราเองเนี่ยคือทำหลายอย่างก็จริงแต่รู้สึกว่าเหมือนเราผ่อนคลายมากขึ้นน่ะนะคะส่วนเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างปีนี้นะคะเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรประสบความสำเร็จบ้างไหมหรือว่าทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จหรือมีอะไรเกิดขึ้นหรือมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังหลังไมค์มาก็ได้นะคะส่วนวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าจะเข้าสู่ปีใหม่แล้วเนาะซึ่งมี่เองเนี่ยก็คิดว่าวันนี้ตั้งใจอยากจะชวนเพื่อนๆนะคะมาพูดคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายเป้าหมายของปีหน้าปีหน้าเพื่อนๆตั้งใจว่าจะทำอะไรกันบ้างส่วนตัวมี่เองเนี่ยมี่ก็ตั้งเป้าหมายทุกปีนะแต่บางอันก็ประสบความสำเร็จแต่บางอันก็ไม่ประสบความสำเร็จลองมาฟังดูว่ามี่จะทำอะไรบ้างค่ะ เป้าหมายข้อแรกอะนะคะที่มี่ตั้งใจอะนะคะจะทำในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือมี่ตั้งใจอะนะคะว่ามี่จะทำรายรับรายจ่ายจริงจังสักทีเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมี่เป็นคนที่ใช้เงินมี่รู้ตัวเองดีนะว่าเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากๆคือมี่เนี่ยเป็นคนที่เวลาสมมุติมี่สั่งของหรือว่ามี่เป็นคนที่ถ้ามี่อยากได้อะไรเนี่ยมี่จะแบบคือซื้อเต็มที่ใช้จ่ายเต็มที่คือบางทีเนี่ยมันก็เกินกำลังซึ่งบางอย่างเนี่ยจริงๆไม่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยมี่นะเหมือนอยากได้คือฉันอยากได้อะก็คือเอามาก่อนไม่เป็นไรฉันอยากได้ฉันซื้อเลยฉันอยากกินอะไรฉันซื้อเลยดังนั้นบางทีเนี่ยเราอะไม่ได้ดูว่าเงินในอนาคตเหมือนเราเนี่ยถ้าเราทำรายรับรายจ่ายขึ้นมาจริงๆเราจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเงินในอนาคตแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันจะได้สะท้อนเห็นกับตัวเราเองด้วยว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราใช้เงินยังไงวะเออมี่ก็เลยคิดว่าเนี่ยปีเนี้ยปีหน้าเนี่ยมี่ตั้งใจว่าเรื่องเนี้ยมี่จะทำส่วนข้อที่สองอะนะคะที่มี่ตั้งใจอะนะคะจริงๆตั้งใจทุกปีเลยแต่ทำไม่ได้สักที ข้อที่สองเนี่ยก็คือมี่ตั้งใจอะนะคะว่าจะออมเงิน ซึ่งตัวมี่เองอย่างที่บอกว่าเป็นคนใช้เงินเก่งใช่ไหมแต่ปีนี้ปีนี้นะคะมี่ตั้งใจแล้วคือมันมีสามทางที่มี่เลือกอยู่นะตอนนี้นะอาจจะทำไปพร้อมๆกันหรือว่าค่อยๆทำไปนะ ข้อแรกเนี่ยที่มี่ตั้งใจย่อยย่อยๆออกมาเนี่ยมี่ตั้งใจว่ามี่จะไปเปิดบัญชีอีกหนึ่งบัญชีเพื่อทุกๆเดือนเนี่ยพอเงินเดือนออกคือก็คือตัดไปเลยทางแบงค์เนี่ยเราสามารถไปเซตได้ใช่ไหมว่าเวลาเงินเดือนออกมาเนี่ยเราจะโอนแยกออกไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์แยกไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราแยกออกไปเลย ส่วนอีกทางนึงเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มี่เคยทำนะ แต่สุดท้ายมี่ก็เอาเงินเอาเงินมาใช้ เพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราอยากได้อะไรมันตะบะแตกอะทุกคนจริงๆมี่จะบอกว่ามี่เคยสมมตินะว่าเงินเดือนมันจะออกทุกๆสองสัปดาห์ใช่ไหมมี่เคยนะว่าคือหนึ่งสัปดาห์เนี่ยไม่เคยแยกคือมันทุกทุกสองสัปดาห์ใช่ไหมพอสองสัปดาห์มี่เลยคิดว่าทุกสัปดาห์เนี่ยมี่อาจจะเก็บสัปดาห์ละสองร้อยเหรียญอีกสองร้อยเหรียญก็คือหนึ่ง สองสัปดาห์มี่อาจจะเก็บที่จะเก็บสี่ร้อยเหรียญอะไรอย่างเงี้ยคือเคยเก็บแบบเนี้ยมาแล้ว แต่ถึงเวลายังไม่ทันถึงสิ้นปีเลยนะ มันอดใจไม่ไหวคือมันอยากได้ตอนนั้นรู้สึกว่าอยากได้อะไรนี่แหละ ทีนี้มันเป็นเงินก้อน เราก็มีความรู้สึกว่า คือมันไม่ไหวแล้วอะคือเราอาจจะมีความที่เหมือนประมาณว่าอดทนเนี่ยไม่พออะไรแบบนี้ดังนี้ก็เลยเก็บเอาเงินตรงนั้นไปใช้เลย ส่วนอีกทางนึงอะนะคะที่มี่คิดไว้คือมี่ตั้งใจว่าอยากจะเก็บเป็นทองคำคือเพื่อนๆทองคำเนี่ยมันมีแต่ขึ้นกับขึ้นใช่ไหมมี่จำได้ว่าตอนสมัยสาวๆเราเคยไปปล่อยตอนอยู่เมืองไทยนะมี่เคยทำงานคือเราอะปล่อยทองตั้งแต่บาทละ สี่พัน กว่าจนตอนนี้มัน สี่หมื่น อะทุกคนส่วนเป้าหมายข้อที่สามของมี่ก็คือมี่ตั้งใจอะนะคะจะให้เวลากับครอบครัวกับสามีและลูกให้มากขึ้น ซึ่งจริงๆจะบอกว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมี่ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าปีนี้เป็นปีที่มี่มีความรู้สึกว่ามี่รีแลกซ์มากขึ้น และมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่เหนื่อยเท่าปีที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปอะนะคะ ดังนั้นปีนี้จริงๆมี่เริ่มมาตั้งแต่กลางปีแล้วนะ มี่อะจัดสรรตัวเองใหม่ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าคือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมี่ทำงานใช่ไหมหลังเลิกงานมาแพ็คของอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยมี่ก็จมปักอยู่ในร้าน คือมี่เดี๋ยวไลฟ์ เดี๋ยวมี่อะตั้งใจคืออยู่แต่ในร้านอะไรประมาณเนี้ย ดังนั้นพอช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยมี่ก็ปรับเปลี่ยนเวลาใหม่โดยการที่มี่อะตื่นแต่เช้าเลยคือวันหยุดนะมี่ก็ตื่นช่วงเช้าคือตื่นมาทำอะไรมาไลฟ์มาขายของมาแพ็คของมาทำอะไรตอนเช้าให้เสร็จเรียบร้อยพอสามีตื่นมาคือสามีเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะตื่นสายประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ยเขาตื่นกันมาเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงหลังอ่าเที่ยงไปเนี่ยคือมี่ก็จะไม่จับละจะไม่จับไม่ทำวิดีโอไม่อะไรต่างๆนานาคือก็จะให้เวลากับครอบครัวแต่หลังจากปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมี่มีความรู้สึกว่ามี่จะไม่ทำแบบนั้นละมี่ตั้งใจจะเปลี่ยนใหม่ก็คือมี่คิดว่าวันอาทิตย์ ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยมี่จะไม่ทำอะไรเลย จะไม่ไลฟ์จะไม่อ่านซึ่งมี่เนี่ยเป็นคนที่ทำสต็อกเกี่ยวกับถ่ายทำคลิปเนี่ยวิดีโอขายของเนี่ยมี่ทำเก็บเอาไว้อยู่แล้ว ดังนั้นมี่คิดว่าเดี๋ยวมี่จะทำแบบนี้ก็คือวันอาทิตย์เนี่ยมี่ก็จะไม่จับอะไรเลย จะไม่ทำอะไรเลย ก็คือจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว หรือบางทีเราอาจจะออกไปไหนมาไหน หรือออกจะไปเดินออกกำลังกาย หรือว่าเราทำอาหารหรือว่าเราอยากจะแบบคือสามีมี่เนี่ยเขาอยากจะให้มี่อย่างเดียวเลยที่เขาขอมี่เนี่ยก็คือเขาอยากให้มี่นั่งนั่งอยู่กับเขาดูทีวีด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะปกติแล้วเนี่ย ก็หลังๆมาลูกเป็นสาวใช่ไหมลูกก็จะอยู่ในห้องไงเขาจะอยู่คนเดียว ดังนั้นมี่ก็ไปอยู่ในร้าน คือเราก็ไปขลุกอยู่ในร้านเงี้ย ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็เรามีความสุขที่เราเราได้อยู่ในร้านไง แต่เราอย่าลืมนะว่าสามีของเราเขาก็ต้องการเราเหมือนกัน ดังนั้นเลยมี่ก็เลยคิดว่าวันทุกๆวันอาทิตย์นะคะมี่ก็เลยคิดว่ามี่อยากจะมาใช้เวลากับครอบครัว ส่วนเป้าหมายนะคะ ข้อที่สี่ของมี่ก็คือมี่ตั้งใจอะนะคะว่าจะออกกำลังกายให้มากขึ้น ออกกำลังกายหมายความว่าทำอะไรบ้าง คือตัวมี่เนี่ยไม่ได้จริงจังนะ ที่จะแบบไปทำเอาออกกำลังกายแบบจริงจังอะไรเงี้ยมี่คงทำไม่ได้ แต่ที่มี่คิดว่ามี่เริ่มทำมาได้พักนึงอะนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการที่มี่เนี่ยไปเดินกับสามีไปเดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้าน หรือว่าสามีอะนะคะเขาได้ไปซื้อเครื่องเดินอะในบ้านมาให้อะนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่อะวันเกิดของมี่แหละ แล้วก็มี่อะไม่ได้เล่าเพื่อนๆฟังเนาะว่าจริงๆแล้วอะตัวมี่เนี่ย ไม่ได้แข็งแรงนะ คือตัวมี่เองเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเองมาก่อนหรอกว่าตัวเองอะเฮ้ยไม่แข็งแรงขนาดนี้ เพื่อนๆก็เห็นว่ามี่เนี่ยโหถ้าที่ทำงานเนี่ยจะบอกเลยว่า คือมี่เนี่ยดูไม่ออกว่าเป็นคนที่เหมือนแบบไม่สบายหรือว่าถ้าไม่เล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะมี่เป็นคนไม่ค่อยบอกใครเวลาเราไม่สบาย ซึ่งมี่อะจะบอกว่าตัวมี่เองอะเคยล้มพับไปในที่ทำงานเลยนะ มี่จะบอกว่าตัวมี่เองเนี่ยเป็นคนไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่เลือดน้อย ซึ่งมี่เนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรง คือฉันทำได้ฉันเก่งเก่งไปซะทุกอย่าง ดังนั้นมี่จะบอกว่ามันมีช่วงนึงที่มี่อ่ะเป็นโควิดที่อยู่ที่ทำงาน แล้วทีเนี้ยก็ไม่ได้รู้ตัวแล้วมี่อ่ะเป็นคนที่อ่าสมมุติว่าไอเนี่ยช่วงหน้าหนาวมี่จะไอตลอดเลย แล้วถ้าไอแล้วทีเนี้ยเราอ่ะเป็นคนที่เลือดน้อย แล้วไอมากๆมันหายใจไม่ทันแล้วช่วงนั้นมี่เป็นโควิด เพื่อนๆรู้ไหมว่ามี่อ่ะล้มไปเลย ล้มพับไปเลย แล้วคือหยุดงานไปสามเดือน นั่นคือโควิดรอบแรก รอบที่สองเพื่อนๆรู้ไหมในวันเกิดของมี่ที่มี่ลงรูปอะลงลงใน TikTok แล้วก็ใน YouTube นั่นมี่ก็น็อกไปอาทิตย์นึงเหมือนกันนะ คือไม่สบายเป็นไข้แล้วก็มาตรวจพบว่าตัวเองเป็นโควิด ก็คือน็อกลุกไม่ได้ ก็หยุดงานไปอาทิตย์นึง คือยังคือมีความรู้สึกว่ารอบสองของโควิดของมี่เนี่ย มี่มีความรู้สึกว่าฟื้นเร็วขึ้น แต่เราไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน มี่มีความรู้สึกแล้วเหนื่อยเหนื่อยเร็วขึ้น ดังนั้นสามีก็เลยชวนกันนี่แหละว่าเฮ้ยเราจะต้องออกกำลังกายแล้วนะ เพราะว่าสามีมี่อ่ะเขาก็อายุอ่ะห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าแล้วนะ แล้วตัวมี่อ่ะก็สี่สิบแปด ดังนั้นน่ะเราอ่ะคือไม่ได้สนใจเรื่องคือมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตปกติกินปกติทำอะไรโดยที่ไม่เคยออกกำลังกายเพราะไม่เคยมีโรคภัย แต่พอเรารู้สึกพอสามีรู้แล้วว่าเราอ่ะ เป็นคนที่เลือดน้อย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม ก็เลยพากันชวนออกกำลังกาย ดังนั้นปีนี้นี่คือจริงเริ่มมาพักแล้วอย่างที่บอกว่าสามีซื้อเครื่องออกกำลังกายมาให้ คือให้เดินเอาไม่ต้องวิ่งก็ได้เดินก็ได้เธออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงหน้าร้อนเดี๋ยวเราไปเดินออกกำลังกายนอกบ้านอะไรประมาณนี้หน้าหนาวก็ขี้เกียจนิดนึง ก็เดินในบ้านอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนเป้าหมายข้อที่ห้าของมี่ ข้อนี้นะคะ จริงๆแล้วมี่อ่ะ จริงๆก็ไม่อยากจะเอาออกมาพูดอะไรมากมายหรอก แต่ก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังมากกว่าเนาะ ก็มี่อ่ะคิดว่าปีหน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มี่อ่ะตั้งใจว่ามี่เนี่ย จะพยายามเปิดใจมากขึ้น คือจริงๆแล้วมี่จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าใครได้ติดตามช่องมี่เนาะ ตัวมี่เองก็คือหลากหลายปัญหา เอาเป็นว่าก็จะเจอเจอเจอปัญหามากมาย คือเรากว่าเราจะผ่านมาได้นึกออกไหมเพื่อนๆ แต่ละปีแต่ละปีอย่างที่บอกว่า จนปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของเราก็ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตเราก็ดีขึ้น ดังนั้นน่ะนะคะ มี่มีความรู้สึกว่าตอนนี้มี่รู้สึกดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ คือตัวมี่เนี่ยเป็นคนที่สมมุตินะว่ามี่เนี่ยเป็นคนที่มี่โกรธใคร หรือว่ามี่มีความรู้สึกว่ามี่เคยโดนทำร้าย หรือว่ามี่มีความรู้สึกว่ามี่เจ็บเจ็บใจเจ็บปวดกับเรื่องบางคน หรือว่า มีคนเคยทำให้มี่เสียใจอะไรเงี้ย มี่จะมีความรู้สึกว่ามี่จะไม่อยากคุย ไม่อยากคุยกับใครเลย เรามีความรู้สึกเราเคยเปิดแล้วล่ะ เราเคยเปิดโอกาสให้หลายๆคนอะไรเงี้ย แต่พอเราเปิดแล้วเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด ดังนั้นมี่ปิดมาน่าจะปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วมั้ง น่าจะปีที่สี่มี่ก็ปิด พี่ไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดเหมือนแต่ก่อน ซึ่งหลายๆคนพยายามมี่สังเกตดูแล้วล่ะ ว่ามีหลายคนพยายามที่จะติดต่อมี่หรือว่าส่งข้อความหามี่บางที มี่จะบอกมันก็ค่อนข้างเยอะมี่เข้าใจแหละ แต่ด้วยความที่รู้สึกว่าพอบางทีเนี่ยเราโดนทำร้ายมากๆเนี่ยมันก็ปิดไง เราปิดกัน แต่ปีนี้นะ ปีหน้าเนี่ยมี่ตั้งใจแล้วว่ามี่จะทำใจมากขึ้น แล้วมีความรู้สึกมี่จะเปิดโอกาสกับตัวเองให้มากขึ้น รับฟังให้มากขึ้น อาจจะเปิดใจพูดคุยมากขึ้นนะนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เก็บไง เราเงียบ เราไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เล่าอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยบอกใครอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราพูดต่อต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะ เนาะ แล้วก็จะพูดคุยให้มากขึ้น เอาเอาเป็นว่าค่อยๆปรับกันไปแล้วกันเนาะ ยังไงก็เอาเป็นว่าเป้าหมาย ห้า ข้อที่มี่มาเล่าในวันนี้มี่คิดว่ามันก็เป็นประสบการณ์ของมี่เป็นเอาเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นเป้าหมายในชีวิตของมี่ในปีหน้า แล้วก็มาถ่ายทอดในความรู้สึกของมี่ด้วยละกันเนาะ ก่อนจะลากันไปอะนะคะ ก็พลาดไม่ได้อะนะคะ ที่จะอวยพรปีใหม่กันนิดนึงเนาะ เอาเป็นว่าปีหน้านะคะ มี่ขอให้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยอะนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอะนะคะ พบเจอแต่คนที่ดีอะนะคะ ทำการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการอะนะคะ แล้วก็ทำกิจการใดก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็เมาไม่ขับนะคะทุกคน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ กำลังจะลาไปแล้ว เตรียมต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Happy New Year ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ